สวัสดีครับผม สวัสดีแซมซายแม่ป้าบังปะโอนสุผู้สุคนครับ พบพ้อกับช่องอิแตะพาซิ่งครับ อีกหนึ่งคลิปเนาะ กับการทำไร่ทำนาปรังครับ ยังมาอัปเดตข้าวนาปรังเนาะ ปี พ.ศ. 2567 ครับ ต่อจากปีที่แล้วเนาะ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 6 ครับ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ มาอัปเดตข้าวช่วงระยะเวลาเดือนกับอีก 18 วันเนาะ พามาชมข้าวว่า ข้าวนาปรัง ใส่ปุ๋ยยูเรียเนาะ ใช้ปุ๋ยยูเรียรอบแรกเนาะ สำหรับข้าวเดือนกว่า ก็ต้นข้าวก็ได้ขึ้นเขียวแล้วครับ หลังจากที่เอียนี่ครับ เลาะคันแทนานี่ เลาะคันนานี่คือข้าวที่แช่น้ำนานแล้วก็มันถืก <coughs> น้ำกักไว้นานมันก็เลยเอียครับ บัดนี้ก็ใส่ปุ๋ยยูเรียเข้าไป ปล่อยให้น้ำแห้งครับ ใส่ยูเรียเข้าไปแล้วก็น้ำก็เริ่ม มันแห้งเองเนาะ ก็ปล่อยให้มันแห้งไป เราไม่ต้องการสูบน้ำใส่เนาะ นี่ครับ ใบข้าวของ อันนี้ของเป็นนาของจารย์ใหญ่ครับ จารย์อ้ายทิดเคนเนาะ อ้ายทิดเคนสวัสดี <coughs> ก็พามาอัปเดตเบิ่งว่าข้าวที่เพิ่นปล่อยไว้แล้วใบมันเอีย ใส่ยูเรียเข้าไป ใบก็เริ่มเขียวขึ้นครับนี่ เขียวแล้วก็ตั้งลำได้แล้วครับ แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งเนาะ ข้าวอ้ายทิดเคนนี่ก็ถือว่าสวยครับ สวย หลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้วก็ใส่ยูเรียเข้าไปรอบแรกครับ ข้าวได้ 1 เดือน 1 เดือนครึ่งเนาะ ตีไปเดือนครึ่งเนาะ ก็ข้าวตอนนี้ก็เริ่มใบขึ้นมาแล้วครับนี่ ใบสลัดขึ้นมาแล้ว ใบวีสลัดขึ้นมาแล้ว ก็เดี๋ยวรอดูว่า น้ำรอบสองนี่ก็น่าจะเป็นวันนี้ครับ ถึงจะได้มาลงโซนล็อก 3 เนาะ โซนหนองแวง น้ำปล่อยจากคลองน้ำ แล้วก็หลังจากที่ปล่อยให้น้ำแห้งแล้วก็จะได้เอาน้ำเข้าเนาะ นาข้างเคียงของนาอิแตะพาซิ่งที่ทำนี่แหละครับ ก็มาดูมาชมกันว่าข้าวที่ปล่อยต้นข้าวมันเอีย หมายถึงว่าต้นข้าวมันเล็กเกินเนาะ แล้วก็ปล่อยให้ ปล่อยให้น้ำมันแห้ง มันข้าวมันก็ดีดตัวเองขึ้นมาครับ แตกกีบแตกกอละ แล้วก็ปล่อยมันแห้งไป นี่ครับต้นข้าวที่ต้นมันเล็กๆเนาะนึกว่าจะหอยเชอรี่จะกินหมดเนาะ ก็มีการ ใส่ปุ๋ยเข้าไปรอบแรกก็ ใบสลัดขึ้นมาสูงแล้วครับนี่ เป็นใบที่ เหมือนจะเป็นใบวีเนาะ มันจะ แตกกอยืดต้นเนาะสำหรับข้าวที่ ใช้ ปุ๋ยสูตรยูเรีย ตอนนี้ก็ ข้าว จะเข้า2 เดือนเนาะหมายถึงว่า หลังจากหว่านมาก็ เกือบจะ2 เดือนเนาะเดือนกับอีกประมาณ20 วันนี่แหละครับ ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวรอชมกันต่อเนาะว่า ข้าว ที่ใส่ ยูเรียกับใส่สูตรเสมอเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากไหม นี่ครับของนาอิแตะพาซิ่งเนาะมาชมนาอิแตะพาซิ่งที่ใส่ยูเรียผสมสูตรเสมอเนาะก็มาติดตามอัปเดตกันต่อเนาะ เนี่ยครับ ข้าวของอิแตะพาซิ่งก็ต้นไม่ใหญ่เนาะเดี๋ยวรอน้ำรอบนี้มาก็ตอนนี้ก็แตกกีบแตกกอละ ก็ถือว่า มันแตกกีบขึ้นแล้วก็ แตกกอเนาะแต่ว่า ยังไม่สูงเนาะ รอบสองนี่ก็น้ำลงก็น่าจะยืดตัวขึ้นแล้วก็ จะสูงกว่านี้เนาะ ตอนนี้ก็ข้าวของ อิแตะพาซิ่งเนี่ยก็ต้นผมปล่อยให้น้ำแห้งโอ้นานนานนานเหมือนกันอยู่ประมาณแบบ แห้งเลยเนาะให้ดินมัน หมาดหมาด ชุ่มชุ่มช่ำๆหน่อยเนาะนี่ ดินก็ จะมีความชื้นอยู่ ก็ไม่มีน้ำเฉาะแฉะเนาะไม่ได้ใส่น้ำเฉาะแฉะไว้เพราะว่าปล่อยมันแห้งเลยครับ ผมใช้ปุ๋ยรอบแรก หว่านได้ตอนนี้ก็หว่านได้เข้าประมาณ10 กว่าวันแล้วเนาะ10 กว่าวันแล้วก็ปล่อยน้ำแห้ง ตอนนี้ข้าวผมก็ได้แตกกีบแตกกอขึ้นมาปล่อยให้น้ำแห้งเลย ก็ถือว่ามองดูก็ สวยอยู่ครับนี่ ผมคิดว่า น่าจะกันเชื้อราได้เนาะเพราะว่า ให้แสงแดดมันส่องลงมาหา รากมันเนาะรากข้าวเนาะ รากข้าวแล้วก็ให้แดดมันทำลายพวกเชื้อราเนาะ ผมไม่ได้ใช้ยากันเชื้อราเลยแต่ว่าก็ข้าวก็ถือว่า น้อย มีเชื้อราอยู่แต่มีน้อยเนาะ มีน้อยมีไม่เยอะ ไม่เยอะเท่าที่ นาข้างเคียงนาเบาจิตที่เอาน้ำขังไว้แล้วก็ให้น้ำมันแช่อยู่ตลอดเนาะ ของแกเปรียบเทียบกับของผมแล้วก็ของแกจะเป็นเชื้อราเยอะกว่าของผมด้วย เพราะว่าแกใช้น้ำสูบน้ำมันแห้งก็สูบน้ำเข้าทีนี้มันเหมือนว่าต้นข้าวมันไม่ได้รับแสงจากดินเนาะตอนนี้ก็แกเริ่มปล่อยมันแห้งแล้วแกเห็นนาผมแบบทำแล้วมันโรคเชื้อราใบเหลืองใบด่างมันไม่ขึ้นเนาะ นาของผมเองไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับเชื้อรามีครับแต่ว่ามันไม่เยอะเหมือนนาแกนะนาแกก็จะเหลืองครับเหลืองมากเลยไปเดี๋ยวผมพาไปชมเปรียบเทียบกันเนาะนี่ก็คือนาของผมใช้สูตรเสมอผสมยูเรียเนาะข้าวมันก็มีเขียวแล้วก็เขียวทนเขียวนานแบบเขียวมีเหลืองด้วยไม่เชิงว่าเขียวปีเนาะไม่เชิงว่าเขียวแบบเขียวปีเลยตอนนี้ข้าวก็เริ่มแตกกีบแตกกออย่างน่าดูน่าเบิ่งเนาะเนี่ยครับข้าวนาเบาจิตที่ใช้น้ำแช่ไว้เนาะสังเกตข้าวนี่จะเป็นใบเหลืองใบเชื้อราเนาะเชื้อรานี่ผมถือว่าเยอะเลยเยอะเลยเนี่ยทีนี้แกเห็นผมไม่เอาน้ำเข้านาสักทีเนาะแกก็เลยปล่อยแล้วมาดูเปรียบเทียบกันเนี่ยครับนาผมที่ปล่อยน้ำแห้งเลยที่ปล่อยให้น้ำมันแห้งแห้งแบบชนิดที่ว่าให้ไม่มีน้ำเฉาะแฉะเนี่ยครับนาที่ผมทำเนาะไม่ใช่นาผมเองหรอกเป็นนายายผมขอแกทำเนาะแกก็ให้ผมทำทีนี้นาเบาจิตนี่แกใช้น้ำแช่ไว้ทีนี้มันกลายเป็นเชื้อราเนาะเชื้อราผมคิดว่านะสำหรับผมก็ไม่รู้เนาะว่ามันเกิดจากการมีน้ำแช่หรือเปล่าเนาะแต่ก็ผมก็เห็นแล้วว่าของแกนี่คือเป็นเชื้อราเยอะกว่าของผมของผมต้นมันจะผมปล่อยมันแห้งเนาะมันไม่มีน้ำเฉาะแฉะนะครับเนี่ยผมปล่อยแห้งเลยแต่ว่ามันมีความชุ่มชื้นในดินอยู่เนี่ยครับข้าวของผมสำหรับข้าวจะ2 เดือนเนาะเปรียบเทียบข้าวจะ2 เดือนก็ มีน้องๆ เนาะให้ทุนมา ก็ thank you น้องหลาย สำหรับน้องให้ทุนมาทำการเกษตรเนาะ ผมก็ไม่ได้ขายข้าวเนาะ ผมทำข้าวไว้กินเนาะ ผมไม่ได้ทำขาย เผื่อว่าจะได้กินข้าวหอมมะลิใหญ่นาปรังกับเขาบ้าง ก็มาปีนี้ผมก็ลงมือทำ แล้วก็ผมก็ได้ทุนจากน้องมานิดหน่อยครับ ก็ได้มาปุ๋ย ได้ปุ๋ยสักลูกหนึ่งก็ยังดีเนาะ สำหรับน้องช่วยมาก็ยังดีที่ช่วยผมเนาะ ก็ thank you น้องน้องมากเลย ที่ช่วยเนาะ ก็ตอนนี้ก็ผมก็มาอัปเดตข้าวนาสามแปลงที่ติดกันเนาะ นาคุณทองเคน แล้วก็นาอิแตะพาซิ่ง แล้วก็นาบ่าวจิตเนาะ ข้างเคียงเปรียบเทียบกัน ผมก็เลยมาอัปเดตข้าวเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวผมจะ 2 เดือนผ่านไปหรือว่าน้ำรอบสองลงมา เดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาติดตามให้ผมเนาะ ฝากช่องอิแตะพาซิ่งด้วยนะครับ ช่องน้อยๆ เล็กๆ เนาะ หันมาทำการเกษตรแล้วครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ